หลังจากที่ผมใช้เวลา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ในการไล่เก็บ Achievement ทั้งหมดในเกม hogwartslegacy นะครับ ผมก็เลยอยากจะมารีวิวในมุมของคนที่ชอบเก็บ Platinum นะ หรือว่า Achievement ทั้งหมดนะในเกมนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของเวลาที่เราใช้เล่นเกมนี้นะ ไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมงของผมเนี่ยมันรวม เอ่อยืนเฉยๆ เดิน อ๋อยหย่อยไปเรื่อยชมนกชมไม้นะครับ รวมถึงกับที่เราต้องเล่นรอบย่อยๆ อีกประมาณ สาม รอบนะ เพราะว่า เอ่อเกมนี้มันจะมี achievement ที่เราจะต้องทำ quest บ้านนะครับ ในแต่ละบ้านเนี่ยก็คือมันจะมีพวกกริฟฟินดอร์มีซิลิทิลิน มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราเล่นรอบใหญ่ๆ ก็คือเล่นรอบใหญ่ก็คือ รอบที่เราเก็บทุกสิ่งอย่างหมดเลยหนึ่งรอบนะครับ และเราจะเล่นรอบย่อยก็คือแยกไปในบ้านที่เราไม่เคยเล่นเนี่ย ประมาณอีกสองชั่วโมงกว่านะ ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ ก็คืออีกสามรอบเนาะ สองชั่วโมงกว่าสามรอบก็คือรวมไปแล้วนะเบ็ดเสร็จก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผมใช้ไปนะครับ ถามว่าคนอื่นอาจจะเร็วกว่านี้นะ เพราะผมอ่อยๆไง ผมแบบเดิน เล่นไปเรื่อย ดูนั่นดูนี่ชมนกชมไม้นะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ ถ้าเราตั้งใจเก็บจริงๆนะ ต่อไปนะครับ เรามาดูว่าไอ้ถ้วยไหนเนี่ยมันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับ ในเกม hogwartslegacy นะ ผมขอใช้คำว่าถ้วยก็แล้วกันนะครับ แทนคำว่า achievement นะ เพราะว่าผมเล่นในเอ่อ PlayStation ห้า นะ เออ ก็จะติดคำว่า อืม เก็บถ้วย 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 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับ ถ้วยที่ผมคิดว่ามันยากที่สุดเลยอ่ะในเกมนี้นะครับ ก็คือถ้วยเก็บ คอลเลกชันต่างๆนะครับ คือไอ้คำว่าคอลเลกชันของมันอ่ะ คือมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุด fast travel ทุกสิ่งต่างๆนะครับไอ้รวมทั้งถึงไอ้แผ่นแผ่นป้ายนู่นนี่นั่นที่เราต้องไปเก็บสะสมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยในเกมนี้ ทั้งหมดนะครับมี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ชิ้นครับ คุณฟังไม่ผิดนะ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ทั้งหมด คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ อ่า เป็นคอลเลกชันสะสมไอ้พวกแบบ อ่า รูปนู่นนี่นั่นคอลเลกชันเนี่ยอยู่ในคอลเลกชันประมาณ หกร้อย สาม ชิ้นนะ เออ รวมทั้งหมด หกร้อยสาม ชิ้นนะครับ พวก อ่า fast travel อีก แปดสิบสาม อ่า เป็นไข ไขปริศนาเมอร์ลินอีก เก้าสิบห้า ไปวิ่งไล่ชนลูกโป่งอีก สามสิบสอง นะครับ อ่า มี อ่า ความท้าทายอีก สอง ด่าน อ่า สายพันธุ์สัตว์ร้ายอีก สิบสอง การปลูกต้นไม้ การปรุงยา หน้าคู่ไอ้คู่คู่มือภาคสนามอีกนะ สองร้อยสามสิบหก นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็ไอ้พวก เอ่อตารางดาราศาสตร์นู่นนี่นั่นคือทั้งหมดอะทั้งหมดนะครับมันมันรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มันประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ แต่ว่าในในอันหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆอย่างก็คือเราเล่นไปตามเนื้อเรื่องเดี๋ยวมันก็ต้องเจอนะ อย่างเช่นอ่า จุด fast travel นู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ต้องเจอนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าไอ้ถ้วยนี้ สุดจัดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าไอเนี่ยของจริงนะ แล้วก็ตลอดเวลาที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับ ผมไม่เจอบั๊กอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ มีแต่บั๊กแอนิเมชันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือ อ่าเป็นจุดที่เราจะต้องไปแก้ puzzle ของเมอร์ลินเนี่ยแหละครับ มันจะมีอันนึงนะที่เราจะต้องแบบ อ่าหมุนหมุนหมุนหินนะเออหมุนหินที่มันเป็นลูกเต๋าอะนะครับ อ่าให้รูปมันตรงกันเนาะคือถ้าคุณเล่นเนี่ยคุณจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นไอตัวเมอร์ลินที่แก้ puzzle แบบนี้นะครับ และไอตรงจุดนั้นที่ผมกำลังพูดถึงอ่ะมันเป็นจุด ที่มันอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่เออและพอดีว่าไอตัว puzzle ที่เราที่ผมพูดถึงเนี่ย มันไปอยู่ไอตรงใกล้ๆไอรากไม้ใหญ่ๆครับมันคงแบบแอนิเมชันมันคือเขาเรียกว่า polygon ของของ ของ อ่าโมเดลนะมันมันคงทับๆกันอยู่มันก็จะดูลอยๆดูแบบไม่ลงล็อกอะนะมันจะมีแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณเก็บแพลตินัมหรือว่าคุณเล่นไปถึงจุดนั้นน่ะ คุณเห็นไอ้ตรงเนี้ยแล้วคุณฟังสิ่งที่ผมพูดอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วคุณไปเจอที่หน้างานยังไงคุณก็อ๋ออันนี้แหละผมพูดถึงอันนี้เออคุณจะเห็นรู้ได้เองเลยครับเพราะมันมีจุดเดียวครับในเกมเลยนะที่มันเป็นนะซึ่ง ในอนาคตผมไม่แน่ใจว่ามันจะแก้หรือเปล่านะครับแต่บั๊กถึงขนาดแบบว่า เกมล่มไปเลย quest ล่มไปเลยเนี่ยผมไม่เจอนะครับไม่เจอนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องพื้นฐานนะครับในการ จะทำคลิปรีวิวเกมออกมาสักเกมหนึ่งนะก็มันจะต้องพูดนะครับเรื่อง gameplay เป็นยังไงนะแล้วก็ เกมมันมีปัญหาหรือว่ามันมีดียังไงนะครับ ผมขอสาธยายเป็นแบบ ด้นสดไปเลยแล้วกันนะครับก็คือเหมือนเป็นการพูดไปบ่นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันดับแรกถ้าพูดถึง gameplay เนี่ยผมว่าดีนะครับ ดีเลยนะเพราะว่า มันเป็นจุดตัดที่ลงตัวนะครับระหว่างแฟนหนังเนาะ กับเกมเมอร์นะครับแฟนหนังเขาอาจจะไม่ได้เล่นเกมแบบ ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะซึ่ง gameplay มันก็เป็นมิตรกับ คนที่เป็นแฟนหนังด้วยนะครับแล้วมันก็สนุกสนุกมากพอนะครับที่จะให้เกมเมอร์ได้ enjoy นะผมว่าเขาทำได้ดีนะครับ เรื่อง ความระดับความยากเนี่ยมันมันไม่ยากมากนะครับ มันไม่ยากมาก แล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะ ผมว่าการ ใช้เวทมนต์ผมว่าสนุกดีนะ เออแบบใช้กระแทกลงมาแล้วมันเด้งขึ้นไป แล้วก็ดึงกลับมา ใช้อ่าเขาเรียกว่าไฟแล้วเผาโอ้โหสะใจเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยนะ ผมขอ spoil เลย เออถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วคิดจะเล่นนะ ในเกมเนี้ยไม่ว่าคุณจะใช้ไอ้ เวทเขาเรียกว่าคาถาของไอ้วอร์ดมอร์ใช่ไหมไอ้ไอ้ อวดาเคบับลาอะไรสักอย่างนึงแหละเออนั่นแหละ ถ้าคุณจะใช้อ่ะ มันแรงก็จริงนะครับสำหรับ monster นู่นนี่นั่นนะ แต่ว่ามันเอาไปใช้กับบอสบางทีก็ไม่ได้นะครับ เออใช้กับอะไรไม่ได้นะ มันมัน มันไม่ใช่ เขาเรียกว่า around the world นะ แต่ผมแนะนำอันนี้ครับ ไอ้ต้นไม้เนี่ย ไอ้แมนเดกเนี่ย ไอ้ที่หยิบออกมาจากกระเป๋าโชว์แล้วก็กรี๊ดนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ ผมบอกเลยว่า อันนั้นน่ะพ่อทุกสถาบันนะครับ ผมบอกเลย <laughs> เออ อันนั้นน่ะพ่อทุกสถาบันนะ เออ ยิ่งสมมุติมันจะมี คล้ายๆแบบเออเหมือน option ให้กับเสื้อนะ เราใส่ไปให้ damage เกี่ยวกับต้นไม้แรงขึ้นนะ ทุกช่องนะ โอ้โหแรงนะครับ แรงมากๆ แล้วก็ไป ทำโต๊ะในห้องอ่า ห้องต้องประสงค์อ่ะ เออ ไปทำโต๊ะปลูกผักไว้เยอะๆ ให้มันเพียงพอกับการใช้งานนะครับ โอ้สบายเลยนะ เออ โหดดีนะ ผมชอบเล่นสายปลูกต้นไม้เนี่ยมันแรงมากๆนะครับ มันแรงมากๆ ไอ้แมนเด็กนี่คือ กระโดดเข้าแคมป์โจรทีหนึ่งยกแมนเด็กขึ้นมาตัวหนึ่งหายทั้งแคมป์นะ เออ สนุกครับ แล้วก็โกงด้วย <laughs> ผมว่ามันโกงนะ เออ ผมว่ามันโกงดี ส่วนอ่า ถ้าจะให้แนะนำเกี่ยวกับ combat หน่อยนะ ก็ ก็มีแค่นี้แหละครับ มันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะ แต่ถ้าผมแนะนำเลยนะที่มันโกงๆเลยก็คือต้นไม้นะครับ ต้นไม้อาวาดาเคบับลานะมันใช้ เขาเรียกว่า ผมพูดไม่ถูกหรอกนะ เออ แต่ผม เคยมีคนในช่องผมเขาพูดอย่างเงี้ยอาวดาเคบับลาอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ผมก็ติดปากมา เออ ประมาณนี้แหละครับ ไอ้ตัวไอ้ไอ้นั้นน่ะมัน cooldown มันนานไป เออ ผมไม่ชอบ skill ที่มัน cooldown นาน ตอนที่ผมเล่น God of War เงี้ย ผมก็ชอบ skill ที่มัน cooldown สั้นๆนะครับ มันได้ใช้บ่อยๆดีนะ เออ ผมชอบ ผมชอบประมาณนี้นะครับ ส่วนอ่าเรื่อง performance นู่นนี่นั่นอะไรมีไหมดีไหม ผมว่า performance ดีนะครับ ก็คือเล่นไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะ จะมีก็แค่ตอนที่อ่าเราอยู่บน อ่า world map ใน world map นะครับ ขี่ไม้กงไม้กวาดนะ แล้วก็เอ่อเปิดสแกนอะสแกนหาวัตถุต่างๆ บนภาคพื้นนะครับ ซึ่งมันมันอยู่ในส่วนของ world map ไง เออ มันก็จะมีแบบ frame rate ตกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่มันสามารถแก้ได้นะเอาจริงๆแล้วมันสามารถช่วยได้ก็คือไปในช่องของ setting อ่ะ เราไปเอาไอ้นี่ออกนะครับ ไอ้ deep field อ่ะช่วยได้นะครับ เออ ช่วยได้ แต่ว่าก็ไม่มากหรอก แต่ก็ช่วยได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะ อย่าไปติ๊กออกเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขาเรียกระยะที่เราสแกนมันจะสั้นลงอะไรอย่างนี้นะ เออ มันจะแบบบางทีวัตถุบางอันก็ไม่ขึ้นนะ เราสแกนไปแม่งไม่ขึ้นครับ ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆจริงๆนะ มันถึงจะขึ้นนะ ซึ่งมันถ้าเราเก็บแพทเนี่ย อ่า อาจจะตกหล่นได้ง่ายๆนะ ถ้าจะเก็บแพทเก็บของให้มันฟูๆครบๆเนี่ย เออ มันก็จะแนะนำว่าอย่าไปเอาออกครับ ไอ้ deep deep field เนี่ย อย่าไปเอาออกนะ ส่วน ความน่าเบื่อของเกมหมอมีอะไรที่น่าเบื่อ มี puzzle บางอันนะ บางอัน อย่าง อ่า เมอร์ลินน่ะ ปริศนาเมอร์ลินน่ะ โอ้โห ซึ่งทั้งเกมอ่ะ ทั้งหมดมันมี เก้าสิบห้า อัน อันนี้ผมพูดในมุมที่ ผมเก็บแพลตินัมก็แล้วกันนะ จริงๆแหละคุณไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะครับ หมายถึงถ้าคนเล่นทั่วไปแบบว่าเออเล่นเอาสนุก enjoy นะครับ แต่ว่าถ้าจะเก็บเนี่ย ถ้าคิดจะเก็บแพลตินัมเนี่ย ผมว่าเจอเนี้ยปัญหาเลยแหละ เพราะว่าไอ อะไรอ่ะ ไอ เมอร์ลินปริศนาเมอร์ลินอ่ะ มันมี เก้าสิบห้า อันจริงนะ แต่ว่ามันบางทีมันแก้ซ้ำๆกันอ่ะ นึกออกไหมครับ มันแก้ puzzle แบบซ้ำๆกันไป โอ้โห เยอะอะครับ คือ puzzle มันมีไม่กี่แบบหรอกที่คุณต้องมานั่งแก้นะครับ แล้วมัน มันสลับกันไปมาน่ะ เออ มันสลับกันไปมาอยู่ เก้าสิบห้า อันน่ะ เออ มันค่อนข้างน่าเบื่อนะ มันค่อนข้างน่าเบื่อมากๆนะครับ ไอ ไอปริศนาเมอร์ลินเนี่ย ส่วน ในเกมอ่ะ มันจะมีถ้ำอะไรอย่างเงี้ย พวกเป็นถ้ำมันจะเห็นรู้เลยนะครับ ว่ามันเป็นรูปรูปรูปถ้ำอ่ะ ไอพวกเนี้ยมันจะเอาไว้ สำหรับเรา ไปฟาร์มของมาขาย เอาจริงไปฟาร์มของมาขายครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับไอของที่เราจะต้องเก็บแพลตินัมหรือว่าอะไรนะ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ส่วนตัวผมนะ ไม่ชอบเลยในเกมนี้นะครับ ก็คือ อ่าบรรยากาศฤดูกาลภายในเกมนะ คือมัน ตอนที่เราเริ่มเล่นเกมแรกๆอ่ะ ตอนเราเริ่มใช้ชีวิตในโรงเรียนฮอกวอตส์ วันแรกเนี่ย มันจะเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสเนาะ เออ ไปไอ้ดึงลูกบอลไปเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูสดใส มันดู มันดูน่าเดินสำรวจอ่ะ เอางี้ดีกว่าครับ มันแสงแดดนู่นนี่ คือบรรยากาศเกมมันสดใสนะครับ แต่มันสดใสได้ไม่นานนะ หลังจากนั้นสัก สามสี่ quest ห้า quest เนี่ยมันจะเริ่มแล้ว ท้องฟ้ามีเมฆ กลางวันแทบจะแยกกลางคืนแทบจะไม่ออกนะครับ มันจะครึ้มครึ้มอึมครึมอึมครึม คือผมไม่ค่อยจะชอบ และยิ่งถ้าสมมุติว่าไปช่วงท้ายเกมอ่ะ มันจะเป็นช่วงฤดูหนาวใช่ไหม โอ้โห อันนี้แหละครับผม แม่งกลางวันกลางคืนไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก เอาจริง บางทีอ่ะผมมันจะมีอันนึงนะ ที่ เออเราจะต้องใช้ไอ้กล้องดูดาวอ่ะ เออ มันจะเป็นหนึ่งใน puzzle ที่เราจะต้องแก้เพื่อเก็บสะสมเก็บแพลตินัมนะครับ เออ ตามแผนที่เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเดินกล้องดูดาวอ่ะ แล้วมันต้องใช้เฉพาะมันจะใช้มันจะสามารถใช้ได้เฉพาะตอนคืนเท่านั้นนะ แล้วผมอะ ต้องไปถึงตรงนั้นอ้าวกดไม่ได้แสดงว่าแม่งเป็นกลางคืนนี้ไอตอนนี้เป็นกลางวันอยู่นี่หว่า ผมก็เลยเอ่อไป time skip ใช่ไหมให้มันเป็นกลางคืนครับ พอเปลี่ยนมาเป็นกลางคืนอ้าว แม่งเหมือนเดิมเลยว่ะบรรยากาศเหมือนเดิมแต่มันเป็นกลางคืนนะครับคือคือมันแยกไม่ออกแต่ผมเข้าใจแล้วก็บรรยากาศแบบแบบประมาณอังกฤษใช่ไหมอังกฤษก็จะมี เอ่อเมฆเยอะๆหน่อยนะเออเท่าที่ผมเห็นในหนังนะผมไม่เคยไปอังกฤษหรอกนะครับเอาจริงแต่ผมเท่าที่ผมเคยเห็นบรรยากาศประเทศอังกฤษที่เขานำเสนอนะ ก็ประมาณนี้เออผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่ามันอึดอัดไปหน่อยเออสำหรับผมผมรู้สึกผมชอบไอ้ที่มันสดใสมากกว่านะครับ แล้วผมก็พยายามด้วยนะพยายามที่จะแบบเอ้ยลองเปลี่ยนดูเว้ย เออเผื่อจะเจอวันที่มันสดใสสดใสเงี้ยแต่มันไม่ค่อยจะเจอครับไม่ค่อยจะเจอแต่ที่เจอแน่ๆเลยคือเหมือนเจอตามเนื้อเรื่องเลยอะก็คือตอนต้นเกมนะวันแรกที่เราเข้ามาในฮอกวอตส์นะครับ กับตอนสุดท้ายท้ายสุดในเกมนะ ก็คือหลังจากจบเกมแล้วปราบบอสแล้ววันใหม่เริ่มวันใหม่โอ้โหสดใสเออผมชอบบรรยากาศแบบนั้นมากจริงๆเออมันดูสดใสดีนะครับ นั่นแหละถ้าจะพูดถึงอันเดียวที่ผมไม่ชอบเลยสิ่งเดียวที่ผมไม่ชอบในเกมนี้ก็คือ อ่าสภาพอากาศในเกมเออสภาพอากาศในเกมผมรู้สึกว่ามันอึดอัดไปหน่อยชวนอึดอัดไปหน่อยสำหรับผมนะครับแต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น ความรู้สึกของผมเองนะครับ และในที่สุดนะครับก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมจะต้อง ให้คะแนนเกมเกมนี้สักทีนะครับ อ่าแต่ผมจะไม่ได้ให้คะแนนในเกณฑ์เหมือนช่องที่เขาทำรีวิวปกติทั่วไปนะครับก็คือเอ่อเรื่อง performance เรื่องเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะแต่ตามสไตล์นะครับของผมก็ขอเป็นการให้คะแนนแบบระดับความยากของการเก็บแพลตินัม เกมนี้ดีกว่านะครับ ผมจะใช้เป็นห้ากะโหลกนะห้ากะโหลกนี่คือยากสุดๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะขอใช้เป็นกะโหลกแล้วกันเพราะว่า มันดูอันตรายดี <laughs> มันดูอันตรายดีห้ากะโหลกเนี่ยเออ เกมนี้นะครับ hogwartslegacy นะผมขอให้ที่ สองกะโหลก เออผมให้แค่สองกะโหลกนะครับมันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่าย มันเขาเรียกว่ามันไม่มันไม่ได้เกินใจนะครับเออไม่ได้เกินใจมันก็แค่ต้อง อ่าถ้าสมมุติคุณเบื่อคุณสามารถพักแล้วก็เอออีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณไม่มีเกมอะไรเล่นคุณมานั่งเก็บต่อก็ได้นะครับมานั่งสำรวจต่อก็ได้มัน มันไม่ได้ยากนะครับมันไม่ต้องถึงขั้นแบบโอ้โหมีเรื่องให้ตึงมือขนาดนั้นนะแต่สำหรับคนขี้เบื่อเนี่ยมันเป็นกำแพงใหญ่บ้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นสองดาวสวยๆครับประมาณนี้ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะ ถามว่าแล้วมันจะมีไหมไอเกมที่แม่งระดับห้ากะโหลก สี่กะโหลกเนี่ยมีนะครับ มีนะ ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้นะ แล้วถ้าคุณอยากรู้นะ ว่าไอเกมไหนมันสี่กะโหลกห้ากะโหลกสำหรับผมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะเออโหถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะ ที่ผม พูดอยู่ตรงนี้นะโอ้ผมขอบคุณมากจริงนะ ขอบคุณมากๆจริงนะครับ คือถ้าอยากรู้ว่าสี่กะโหลกห้ากะโหลกมันเป็นเกมอะไรนะ ก็บอกผมไว้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปรีวิวแบบนี้ให้ฟังอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะ ผมก็ขอตัวไปก่อนละกัน เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดถึงเกมเกมนี้แล้วนะครับ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวเกมอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม